สวัสดีครับ ชาวพิจิกทุกๆท่านกันด้วย กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์พิเศษนะครับ special เฉพาะเลย กับหัวข้อเรื่อง พยัคฆ์คืนถิ่น ราชามังกรหวนกลับสู่บัลลังก์โอ้โห เป็นยังไงครับ แค่ชื่อก็เวอร์วังอลังการแล้ว <laughs> จริงๆก็คือ พระเสาร์ท่านจะยกย้ายกลับเข้าบ้านของตัวเองนั่นแหละครับ ยังราศีมังกรในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ แล้วท่านก็จะอยู่ตรงนี้แบบยาวๆไปอีกประมาณเกือบๆจะสามปีเลยนะ อาจจะมีแอบพักองศาถอยหลังบ้างนะครับ เป็นบางช่วงบางเวลา แต่ว่าก็ยัง ไม่ถอยออกจากบ้านของตัวเองก็เอาเป็นว่าท่านจะอยู่เฝ้าบ้านแบบยาวๆไปถึงปี สองห้าหกหก กันเลยนะครับ เป็นยังไง <laughs> อยู่ยาว อยู่ยาว แต่ถ้าจะให้พูดถึงดาวเสาร์เนี่ยนะครับ หลายคนก็กลัวกันนะ ยิ่งด้วยแล้วเนี่ย ลัคนาไหนหรือว่าราศีไหนเจอพระเสาร์ยกย้ายเข้าทับนะ หรือไม่ก็เล็งถึง หรือไม่ก็ส่งกำลังเอื้อมถึง มักจะเกิดเรื่องเกิดราว หรือว่ามีเหตุ ให้เกิดความทุกข์ใจไม่สบายกาย ในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณอย่างแน่นอนครับ พระเสาร์ก็คือความทุกข์ คือความหนักหน่วง เหน็ดเหนื่อย อึดอัด นะ พระเสาร์ก็คือความล่าช้าเนิ่นนานไม่ทันใจไม่ได้ดังใจ <laughs> เป็นยังไงครับ อันนี้คือความหมายบางส่วนบางตอนเท่านั้นเองนะ ขนพองสยองก้าวกันเลยทีเดียวนะ อ่า อย่าไปกลัวครับ เงานั้นจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องมีแสงนะครับ หรือหากไม่มีสีขาวแล้วใยจะรู้ว่ามันมีสีดำนะครับนี่ผมกำลังจะบอกว่าความหมายด้านดีๆของพระเสาร์ท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดาวคู่สัมพันธ์ หรือว่าดาวที่ส่งกำลังถึงณช่วงเวลาตรงนั้นนะครับ ว่าจะดึงเอากำลังด้านไหนของพระเสาร์ท่านออกมานะ แต่ว่าพระเสาร์โยกย้ายในครั้งนี้นะครับ มีพระราหูกับดาวพฤหัสเข้ามาสัมพันธ์ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะส่งผลดีต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีกันเลย สำหรับชาวพิจิก นะครับ พระเสาร์ก็คือดาวเจ้าเรือนสหัชชะ บ่งบอกถึงเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงนะ การเดินทางการตัดสินใจติดต่อ อะไรบางอย่างบางประการนะครับ เนี่ยในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย พระเสาร์ท่านจะยกย้ายออกจากราศีธนูนะครับ แล้วก็เข้าไปสู่ยังราศีมังกรคลองกำลังเป็นเกษตราธิบดีนะครับ เล็งไปยังเรือนสุภะ โยกเข้าถึงลัคนาจุดเกิดโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ยังทำมุมเล็งตรีโกณถึง พระราหูที่อยู่ในเรือนของปัตตนินะครับ โยกเข้าหาปุตตะด้วย แล้วก็หันปลายหอกแทงลงมายังเรือนราพะนะครับ จะส่งผลดีมากมายให้กับ ชาวพิจิกนะครับ เกิดขึ้นอย่างมากมายแน่นอนล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การทำมาหารายได้นะครับหรือว่าสร้างหลักปักฐานให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โชคของสัตว์สองเท้าเออนี่ก็มีนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การได้รับทรัพย์สินนะนะครับใหญ่ๆบางอย่างบางประการเพิ่มเข้ามาในชีวิตนะครับเหล่านี้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นสูงค่อนข้างที่จะมากกับชาวพิจิกอยู่นะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวมานั้นนะครับอาจจะต้องแลกไปกับความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากนะครับอาจจะต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้รับมาซึ่งในสิ่งที่พวกคุณต้องการอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีเหตุของการ ขัดแย้งแข่งขันแย่งชิงกันอยู่มากพอสมควรเลยแหละนะครับ พิจิกต้องเตรียมแรงกายแรงใจเอาไว้ให้พร้อมนะ เหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะบีบรัดบีบอัดคุณทำให้เกิดความอึดอัดอยู่ สักเล็กน้อยอยู่นะครับก็ขอให้อดทนแล้วก็อย่าย่อท้อหรือว่าถดถอย ยอมแพ้ไปเสียก่อนนะครับโดยเฉพาะช่วงเนี่ยตั้งแต่ เดือนธันวาคมหกสิบสามเนี่ยเป็นต้นไปไปจนถึงมีนาหกสิบสี่นะครับโดยประมาณจะมีแรงเสียดทานค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวในการฉุดลั้งยื้อยุดนะครับในความมุ่งมั่นมุมานะของพวกคุณนี้ และสิ่งเดียวที่จะแนะนำได้ก็คือนะครับพิจิกในช่วงเวลาดังกล่าวนะกรุณาลดระดับความห้าวหาญ <laughs> ความรุนแรงลงสักนิดหนึ่งนะครับการที่เรานั้นทำงานกับคนหมู่มากคนเป็นกลุ่มหรือว่าหมู่คณะนั้นหากใครคนใดคนหนึ่งก้าวแรงเกินไปก้าวไม่เข้าจังหวะกับเพื่อนฝูงหรือว่าเร็วเกินไป งานมันก็จะไม่เข้าจังหวะกันไม่พร้อมเพรียงกันนะครับ ด้วยแล้วเนี่ยคนคนนั้นก็คือชาวพิจิกนะครับมันอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าได้ซะมากกว่ายังไงก็ขอให้ดูสภาวะแวดล้อมไปด้วยนะครับนะการที่จะเอาแต่ใจตัวเองตั้งเอาไว้เป็นจุดศูนย์กลางนั้น มันจะทำให้เกิดเรื่องขัดแย้งเกิดขึ้นตามมาอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะครับอันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังกันเอาไว้นะครับในช่วงเวลาดังกล่าว พอผ่านเลยเข้ามาถึง เมษาหกสิบสี่เป็นต้นไปแล้วอุณหภูมิจะเย็นลงเองนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร แต่ว่าผลเอฟเฟกต์นะครับจะยังคงอยู่ยาวไปตลอดทั้งปีหกสิบสี่เลยนะจุดนี้เนี่ยสำคัญมากๆหากช่วงแรกนั้นมันมีเรื่องราวประทับใจต่อกันนะครับผลเอฟเฟกต์ก็จะออกมาดีเลยทีเดียวยาวตลอดทั้งปีนะครับ แต่ว่า ถ้ามีเรื่องบาดหมางกันเกิดขึ้นล่ะนะโอ้ยรับรองเลยครับอึมครึมอึมครึมตลอดทั้งปีเช่นกันแน่นอน สิ่งเดียวที่กระผมจะแนะนำได้หากเกิดเรื่องขัดแย้งขึ้นนะครับ ก็คือรีบเคลียร์รีบจบประเด็นดราม่าซึ่งกันและกันเสียเออก็จะผ่านพ้นไปได้เองนั่นแหละครับ ที่สำคัญบริวารเหล่านี้นะ ในอนาคตอันใกล้ เขาจะกลับมาหนุนเกื้อกูลแก่ตัวคุณนะครับเออเราอาจจะต้องขอพึ่งกำลังจากเขาไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ฉะนั้นการที่จะให้เกิดรอยแยกรอยร้าวรอยด่างพร้อยเกิดขึ้นในใจขึ้นมานั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะให้มีเลยนะครับ ช่วงจังหวะจากธันวาคม หกสิบสาม ไปถึงมีนา หกสิบห้า เนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวพิจิกนั้นจะฟื้นคืนจากความตายนะครับ หลังจากนอนเหี่ยวเฉามานาน ก็จะกลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งผลิดอกออกผลนะครับ โอกาสการทำงานการหารายได้จะกลับมาเปิดกว้างขึ้นอีกครั้งหนึ่งพิจิกหลายคนนั้นมีโอกาสเดินทางทั้งไกลและก็ใกล้ด้วยนะครับ ด้วยสาเหตุของการ ทำมาหารายได้เป็นประเด็นหลักนะครับ มีโอกาสได้ร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย หรือว่าอาจจะได้ร่วมงานกับเพื่อนใหม่ๆ บริวารใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในการงานก็เป็นไปได้นะครับ ใครที่มีการร่วมหุ้นลงทุน ผลประโยชน์รวมกันเอามาร่วมลงทุนในกันนะครับ ในเรื่องของการเงินการทองนะครับ ผลประโยชน์ต่างๆ นานายังคงต้องสโคปให้ดีดูแลให้ดีอยู่นะครับ มันจะมีความไม่ชอบมาพากลอยู่ในนั้นอยู่ถึงแม้ว่าเกณฑ์ของการถูกหลอกถูกโกงนะครับ มันจะไม่รุนแรงเหมือนกับเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็ตามแต่ละ แต่ว่ามันก็จะมีเกณฑ์ในการ ในลักษณะของการหักแล้วก็บิ่นไปกับเบี้ยบ้ายรายทางอยู่นะครับ จะทำอะไรก็ ให้ความใส่ใจแล้วก็สนใจในจุดนี้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ชาวพิจิกนะครับ ช่วงนี้คุณอยากแข็งจนเกินไปนะครับ ถึงแม้ว่าเกณฑ์ของการเดินหน้าลุยทำมาหาเงินนั้นมันจะมีมากสูงมากนะครับ แต่ว่ามิตรภาพก็คือขุมกำลังในการช่วยส่งเสริมเราในระยะยาวๆไกลๆนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยช่วง จาก จากมีนา หกสิบห้า ไปจนถึงมีนา หกสิบหก เนี่ยพิจิกต้องพึ่งกำลังเสริมช่วยเป็นหลักเลยล่ะนะ ต้องบอกอย่างนี้เลยล่ะนะ ในช่วงจังหวะที่พระเสาร์ท่านยกย้ายแรกๆนะครับ ช่วงปี หกสิบสี่ เนี่ยนะครับ จะส่งผลถึงจิตใจของชาวพิจิกอยู่ค่อนข้างที่จะมากนะครับ ในลักษณะของ ความอยากที่จะได้ใครที่จะมีนะครับ อยากอาจจะอยากจะได้รถ อยากจะได้บ้าน หรือบางท่านบางรายก็อาจอยากจะซื้อที่เพิ่มอะไรประมาณนี้ เออมันเป็นช่วงขวักไขว่นะครับโหยหาในทรัพย์สิน แต่ละก้อนแต่ละอย่างนี้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย <laughs> นะ ก็มีโอกาสที่จะได้สร้างหนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ผ่อนกันต่ออีกแบบยาวๆเลยนะ อ่า ค่อนข้างที่จะร้อนรนอยู่นะครับ อ่า อยู่ไม่ค่อยจะติดที่ล็อก หากไม่ได้ตามที่ต้องการนะ มันจะลงแดง <laughs> เอ่อแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักนั้นนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ พระราหูนั้นเข้ามาเล็งรักนะครับอ่าเป็นดาวพินทุบาทช้ำรักเสียใจนะครับเอ่อเสียใจไปกับความรักที่มันมีอยู่จุดนี้ พิจิกก็ต้องเตรียมใจเตรียมตัวกันไว้สักนิดหนึ่งนะครับ มันอาจจะไม่ร้ายแรงถึงกับขนาดแตกหักกันหรอก แต่ว่ามันก็จะมีประเด็นดราม่า ยึดยื้อยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นั่นแหละ <laughs> เออนะก็ต้องพึงระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ โดยเฉพาะ เรื่องของมือที่สามเนี่ยสำคัญนักแลนะครับ แต่ด้วยพิจิกนั้นนั้นเป็นราศีของมะแรงนะครับ จึงไปเข้ากับตีกะเกณฑ์ของโหราศาสตร์ขั้นสูงขึ้นไปอีกนะครับ กลับส่งผลดีกลับลงมาให้ชาวพิจิกนะครับ ในแนวทางที่ดีๆต่อดวงชะตาเกิดขึ้นด้วยนะครับ ในเรื่องความรักนั้นต่อให้มันอาจจะมีประเด็นหนักอกหนักใจนะครับ อธิบายไม่ได้บอกบ่ถูกเนี่ย <laughs> สุดท้ายแล้วความขัดแย้งนั้นมันก็จะจบลงด้วยตัวของมันเองนั่นแหละครับ ก็อย่าไปกังวลอะไรมันเลย แต่ด้วยเรื่องของตีกะเกณฑ์นั้นที่ท่านส่งผลดีสักขนาดนี้ ผมบอกเอาไว้เลยนะครับ คุณจะเนื้อหอมมาก เออ โชคสัตว์สองเท้าที่ว่านั้นมีเข้ามาอย่างแน่นอนล่ะครับ หากมีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ หรือไม่ก็ดูให้ดีด้วย คนที่เขาเข้ามาติดพันคุณอยู่นั้น เออ เขามีเจ้าของหรือว่ามีใครอยู่หรือเปล่า ก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อน อันนี้มาพยากรณ์แบบคร่าวๆให้ฟังกันเล่นๆก่อนจะเข้าดวงรายเดือนนะครับ เออ เป็นการพยากรณ์เฉพาะจุดของดาวพระเสาร์นะครับ แค่จุดเดียว รายละเอียดดาวคู่สัมพันธ์ดาวกระทบ ยังไม่ลงรายละเอียดให้นะครับ เดี๋ยวจุดนั้นเอาไปว่ากันในดวงรายเดือนนะครับ ของแต่ละเดือน อาจจะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ดาวเกิดตั้งรับของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ทิศทางโดยรวมจะเป็นไปในลักษณะของรูปแบบนี้อย่างแน่นอนละครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามดวงรายเดือนนะครับ รายละเอียดหยิบย่อยแล้วก็เหตุการณ์ในหนึ่งเดือนนั้นจะเยอะกว่านี้อยู่นะครับสำหรับ อี พี นี้ กระผมก็ต้อง ไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ